แพงที่สุดในร้าน
เอาแบบแพงที่สุด
โอ้โห เยิ้มเลย อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาพิสูจน์กันค่ะทุกคนว่าวัตถุดิบในห้างกับวัตถุดิบที่ขายที่ตลาดอะถ้าเราเอามาทำขนมชนิดเดียวกัน รสชาติมันจะเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันแค่ไหน วันนี้เราจะมาพิสูจน์ดูกันค่ะ
ส่วนตัวนะฉันคิดว่าไงของแพงก็ต้องดีกว่า
ทำไมอะ
ทุกอย่างมีเหตุผลที่ต้องให้แพง
ก็จริงเวลาผลิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่โปรตีนมีเชคของเราใช้แต่ของเดย์
แต่ก็ไม่แน่ทุกคนบางอย่างนะคะ ทุกคนผู้ประกอบการเขาอาจจะแบบเอากำไรน้อยทำให้ของถูกอ่ะอาจจะดีกว่าของแพงก็ได้ใครจะไปรู้
แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใช้สูตรเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะๆของดีกว่า แพงกว่า ก็ย่อมเจ๋งกว่า
แต่ก็ไม่แน่ของถูกกว่าก็อาจจะดีกว่าก็ได้
โอเคแกเอาของถูกไป
<laughs> ได้งั้นเดี๋ยวเขาจะไปซื้อวัตถุดิบนะคะ ที่ตลาดเราจะมาทำคุกกี้ที่กำลังฮิตในตอนนี้ค่ะทุกคนคุกกี้หน้านิ่มแบบคุกกี้หน้านิ่มมสวทุกคน
แบบคุกกี้ดูไบ
เฮ้ย ไม่ยกอะพี่
ยกแล้ว มันได้แค่เดียวแหละ
มันจะเหมือนกันแค่ไหนเริ่ม
แต่ผมบอกเลยนะทุกคนคุกกี้หน้านิ่มของถนัดผมอาจุมม่าไม่ถนัดหรอกอาจุมม่าถนัดแค่คุกกี้หน้าด้าน
ตอนนี้มาถึงตลาดแล้ว จะต้องลงไปคนเดียวแล้วทุกคน ชาร์จแบต ก่อน ไม่ใช่ ชาร์จแบตก่อน
แกต้อง 2 นิ้ว เบาจัง
ไม่ใช่เอ้ยนะดูดิ เฮ้ย เร็วแล้ว น่ารักไปแล้วนะ
เป็นรอยนิ้วเลยเนี่ย
เอาจริงไม่เคยมาซื้อของทำขนมที่แบบตลาดสักครั้งเลยเว้ย ก็เลยไม่รู้ว่าแบรนด์ของที่ตลาดกับแบรนด์ในห้างอ่ะมันต่างกันแค่ไหน
สิ่งที่เราต้องใช้นะครับทุกคนคือเนย
เนยเค็มด้านนี้เลยค่ะรับเป็นแบบไหนดีคะด้านล่างหมดเลย
เอาแบบ แพงที่สุดในร้าน
เอาแบบแพงที่สุด
มันจะมีร้านขายพวกอุปกรณ์เบเกอรี่ไหมอะทุกคน มันดูมีแต่ของน่ากินไปหมดเลยอะ
ส่วนใหญ่ของแพงจะต้องดีกว่าอยู่แล้วถูกไหม
ถูกค่ะ
ใช่ไหม <laughs> แพงสุดในร้าน299เนยเสร็จแล้วก็ต้องมีวานิลาเบเกอรี่
พี่คะ มีแป้งน้ำตาลแบ่งขายไหมคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วเกลือล่ะคะพี่ขอบคุณค่ะ แล้วไข่ไก่ขายยังไงคะ อ๋อ ฟองละ5 6 7งั้นหนูเอาฟองละ6ก็ได้
กลิ่นวานิลาที่แพงที่สุด185ของแพงมันจะอร่อยที่สุดแน่นอน <laughs> 189เดี๋ยวนะเราใช้กี่อัน5อัน 1,000 บาทและแน่นอนนะครับเราจะทำคุกกี้มันก็ต้องมีแป้งชั้นดีนี่เลย โอเคน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวจัดไป ผงฟู ก็คือ เบกกิ้ง โซดา ผงฟูคือเบกกิ้งโซดาหรือผงฟูคือผงฟู
ถ้าไม่ใช่ก็ไปล้างห้องน้ำแทน
ของที่ขายอุ้ยอันนี้เคยเห็นในห้างแต่อันนี้ไม่เคยเห็นในห้างเลย30 บาทอันนี้ก็ไม่เคยเห็นในห้างอันนี้ก็ไม่เคยอันนี้ก็ไม่เคยต้องลองแหละแป้งสาลีอเนกประสงค์ใช่แหละอันนี้แหละ วันได้มาแล้ว เราต้องซื้อเนยสดกลิ่นวานิลาดาร์กช็อกโกแลต70
พี่ครับไข่ไก่อยู่ตรงไหนครับ ไข่ไก่อยู่ไหนฮะ อ๋อขอบคุณครับ30 ฟองนี่แพงสุดใช่ไหม
30 ฟองก็จะแพงสุดค่ะก็จะมีของเบทาโกเบอร์
งั้นก็จัดไป
1นะคะ เบอร์ใหญ่สุดเลยเนาะ
30 ฟอง
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราสองคนได้วัตถุดิบมาครบแล้ว แกว่ามันจะเหมือนกันปะ
ไม่มีทาง ถ้ายังเชื่อในความคุณภาพของแพงของแพงมันต้องดีกว่า
แต่เขายังเชื่อว่ามันจะเหมือนกันค่ะทุกคน วัตถุดิบของเขาเขาใช้เงินไป480กว่าบาทนะทุกคน
ของผม 1,300 กว่าบาท
และนี่ดูความต่างนะคะทุกคนคือแค่ซื้อวัตถุดิบและสีและกลิ่นก็แตกต่างกันแล้วเว้ย
แค่เห็นช็อกโกแลตก็ต่างกันละ
ช็อกโกแลตของเขาอ่ะ200เองอ่ะของทัศคือ500 บาท
200 ไหนอ่ะ70ถึง3ไม่มีโอ้โหไม่มีโภชนาการเขียน
และทุกคน ใช่ไม่มีแต่ว่าคนขายบอกไง
เนยผม299เป็นเนยแท้จากประเทศฝรั่งเศส
อันนี้เนยไม่มียี่ห้อนะทุกคนแบ่งขายมา ดม ว้ายของแกไม่มีกลิ่นอันนี้กลิ่นดีมาก
บ้า อันนี้กลิ่นอย่างชัดเลยของแกไม่มีกลิ่น
ไหน ดมใหม่ดมใหม่
โอ้โห นี่คือกลิ่นมาการีที่อยู่ในโรตี
นั่นแหละแต่หอมกว่า
อะไรอันนี้หอมแบบนมวัวจริงๆโอ้โห
โคตรหอม
อันนี้คือพีคมากทุกคนกลิ่นหยดวานิลาของเรานะคะทุกคนให้ดูสีต่างมากอันของแพงอ่ะจะแบบใสอ่ะส่วนเกลือนะคะทุกคนยังไม่เคยเห็นแพ็กเกจซองจิ๋วอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนเขาคิดว่าน้ำตาลทรายแดงเหมือนกันแบบเหมือนกันแทบจะเหมือนกันที่สุดแล้วแต่ว่าทุกคนดูนะสีต่างมาก
มันละเอียดกว่าอันนี้จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลย
อันนี้ กลิ่นต่างมาก
มันเลยตัดออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
คาราเมลมากเริ่มเราจะทำทุกอย่างนะคะเหมือนกันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะใส่อะไรก็ตามนะ
เพราะเราต้องใช้สูตรเดียวกันนะครับทุกคนเราต้องการจะวัดแค่ว่าวัตถุดิบแพงกับวัตถุดิบถูกมันต่างกันแค่ไหน
สูตรเดียวกันเป๊ะ เริ่มขั้นแรกนะคะทุกคนในการทำ soft cookie หรือว่าคุกกี้นิ่มเนี่ยไม่ใช่
เราจะใส่แป้งลงไป
เราจะเริ่มจากเนย
นี่สังเกตเลยของแกดันปุ๊บเห็นปะเละเลย ทะลุของฉันเป็นก้อนอยู่เห็นปะ นี่
แล้วต่อมานะคะทุกคนเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงกันค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมคุกกี้ถึงนิ่มเพราะว่าคุกกี้ที่นิ่มอ่ะจะต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเป็นส่วนประกอบหลักทุกคนเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงอ่ะจะมีม้อยเยอะมากกว่าน้ำตาลทรายขาว
ทำไมอ่ะเพราะมันไม่ได้ eraser มันก็เลยไม่ขาว
คน ม้อยทุกคนถ้าสมมติว่าทำคุกกี้แข็งส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้น้ำตาลทรายแดงกันคุกกี้นิ่มก็เลยเป็นสีเข้มอ่ะทุกคนเพราะเขาใช้น้ำตาลทรายแดงแต่ข้อหนึ่งของน้ำตาลทรายแดงนะทุกคนคือมันจะหวานกว่าน้ำตาลทรายขาวมากๆก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม soft cookie อ่ะเขาถึงใช้คู่กับ dark chocolate ค่ะเพื่อไปลดความหวานของน้ำตาลทรายแดงลง
ไม่ได้ช่วยหายเบาหวานเลย
คนเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน
เฮ้ยอันนี้รู้สึกคนค่อนข้างง่ายนะทุกคนของผมอะเพราะมันละเอียดมากจริงๆอารมณ์เหมือนกับว่าเราปลูกพืชด้วยดินกับปลูกพืชด้วยทราย ทรายมันก็จะร่วนไงปลูกง่าย อันนี้ผมบอกทุกคนนะว่า มันเป็นแค่บทของผมนะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนที่ขี้อวดอะไรอย่างนี้นะ แต่บทผมมันต้องอวดอันนี้ว่าของแพงมันของแพงอ่ะผมไม่ได้เป็นคนติดของแพงอะไรเลยจริงๆแล้วไม่ต้องมาเรียกผมนะเพราะคนที่รู้จักผมตอนก่อนที่ชอบเรียกผมว่าบอสทัศอะไรเงี้ยเลิกเรียกผมแล้ว ไม่ได้ชื่อนั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปในไอคอนสยามมาด้วยบอกไว้ก่อน
มีอะไรจริงมั้ง ไม่มีอะไรจริงเลยนะเขาพูดเมื่อกี้ เข้ากันแล้วเหรอมั้ง คงไม่เข้าไปกว่านี้แล้วปะ
ใช่มันก็แค่นี้แหละเพราะมันคือเนยมันก็แยกชั้นมาดี แกเก่งว่ะแกทำได้ทุกอย่างเลยนี่นะ
ฉันทำได้ทุกอย่างแหละ
ทำไมแกไม่ทำสองอันไปเลย
ใจร้ายอ่ะแกมาช่วยฉันบ้างเถอะต่อมานะคะทุกคนเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปพร้อมกัน
ไข่ไก่ของผมคือไข่ไก่เอสเปียว
ของเขาเป็นไข่ไก่ทั่วไปเลยทุกคนที่ขายตามตลาด
ที่สามารถ ของผมกินดิบได้
ซึ่งเขาไปอ่านความแตกต่างของไข่ไก่มานะทุกคนเขาบอกไข่ที่แบบแพงๆอ่ะที่แบบกินดิบได้อ่ะเยื่อของไข่แดงจะแข็งแรงมาก ทัดยาเลย มันไม่สะอาดขนาดนั้นมันลงพื้นมาตั้งเยอะแล้วนะทัด
ว้าว โอ
อ้าวแตก้เห็นไหมไข่ที่แพงอ่ะมันจะเป็นกลมๆเลยเว้ยแล้วมันจะแข็งแรงแต่ว่าพวกไข่พวกนี้มันจะแบบบอบบางกว่า
ไม่ใช่ง่ายนะทำคุกกี้เหนื่อยเหมือนกันนะ
แล้วเป็นคุกกี้ที่ต้องมีมอยส์อยู่เยอะๆด้วยนะทุกคน สีต่างมาก
ใช่สีของแกเหมือนฟักทอง สุดยอด ด้วยความมั่นหน้ามั่นใจของอาจุมม่าตอนนี้ เนื่องจากว่าทำขนมมาเยอะ
จริง จริงๆแล้วพี่แอบเนียนหรือเปล่า
ใครเนียน ไม่เคยเนียนเลย
ฟิว
เมื่อยอะ
อีกหน่อยนึงเดี๋ยวไม่เหมือนกันเราใช้แรงเดียวกัน
ทุกคนเขาว่าเอางี้ดีกว่าตีเองมันจะนานเดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนแล้วเราจะไปใช้เครื่องนั้นแล้วก็จับเวลาให้เท่ากันดีกว่าค่ะทุกคนน่าจะดีกว่า
เออว่ะ
กล้ามขึ้นเลยเอ้ยเพิ่งเราลืมอันนี้เขาเรียกว่ากลิ่นวานิลาเดี๋ยวขอดมของแพงหน่อยได้ปะ
มีของแห้งด้วยวะ วานิลาเอ็กซ์แทรค
ทำไมอันนี้ขมๆอ่ะ
โอ้ยนี่อันนี้หอม
อันนี้หอมมาก
นี่แบบหวานเลยอ่ะไอ้นี่เหมือนเหล้าเลยผิดอันปะเนี่ย
อันนั้นมันมีแอลกอฮอล์ไงพี่
เอาเหรอ
เอาเหรอทำไมกลิ่นมันถึงมีแอลกอฮอล์อ่ะ
ให้มันเก็บได้นานมะ
ไม่รู้หนูเพิ่งไปอ่านข้างกล่องมา
ของแพงมีแอลของถูกไม่มีแอล
L-carnitine หรือเปล่า ดำมาเชียร์นะของแกเหมือนโชยุเลยพี่ของฉันนี่เหมือนวิสกี้นีด
ไม่เมาใช่ไหมเราอ่ะ
I take my whiskey neat ของแกนี่เป็นไอ้นี่เพลงอะไรนะ มะเร็งแสบแก็บ
เกี่ยวอะไรวะเริ่มงงแล้ว
ฉันก็เริ่มงงในตัวเองกัน เรียบร้อย
เรามาผสมของแห้งกัน พอแหละ พักก่อน
พักออกไป
ไม่ใช่ เอาแป้งอเนกประสงค์ผสมกับทุกอย่างเลยที่เป็นแห้ง
ไป
น้ำตาล
เฮ้ยอย่ามาใกล้นะเดี๋ยวของถูกกระเด็นมาใส่
แรงมาก
ทำไมทัดเป็นคนแบบนี้อะทุกคนมันแบบมันรักในทีมของแป้งอะเลยเหรอ
เอ้ย ทำไมอินกับบทบาทก่อนไหมฮะเรียกผมว่าบอสทัดไปเลยแล้วกัน
ผงฟู แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ตวงเลยค่ะมันจะได้แบบละเอียดมาก
บอสน้ำหนึ่ง คุณอะไอคอนไหนเนี่ย
แล้วเราก็จะตวงค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าคุกกี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดมาจากศตวรรษที่7ค่ะเกิดที่ประเทศอิหร่านในปัจจุบันนะทุกคนช่วงนั้นอ่ะคนอ่ะยังไม่กินน้ำตาลกันเลยทุกคนแบบเพิ่งมาเริ่มกินน้ำตาลกันเองเว้ยแล้วคุกกี้ก็ถือกำเนิดขึ้น อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวคนด่าแก <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนและคุกกี้นะคะ โอ้ป้า นั่นแหละค่ะทุกคนและคุกกี้นะก็เริ่มแบบว่าแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆจนแบบมาถึงศตวรรษที่17ค่ะช่วงนั้นก็คือคนนิยมกินแบบน้ำตาลกันมากๆเลยคุกกี้ก็เลยดังขึ้นมาเลยคนก็เลยรู้จักคุกกี้นะคะทุกคน
เริ่มไหนกันครับ และนั่นแหละครับทุกคนในช่วงศตวรรษที่17ก็เริ่มมีข่าวการเสียชีวิตของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่คือ <laughs> นายแพทย์ บอสทัชละเอียดยังไง
ทำอะไร
ร่อนอีกรอบ แกทำสองรอบ
มาทำรอบเดียว แต่น้ำตาลมันไม่ลงเครื่องร่อนจริงๆนะดูดิ
ใช่น้ำตาเรามันเก็บแกง
เหลือแต่น้ำตาลอะ ถ้าอยากส่งแกไปอยู่กับป้าสีอะพี่ แกควรอยู่กับป้าสีเนาะ
ทำไมต้องอยู่กับป้าฉันด้วย
ใช่
แกจะได้เรียบร้อยขึ้นบ้างเหรอพี่
ใครแพ้ไปอยู่ป้าสี1 เดือนแล้วกันปะ
กลับมาเป็นอาจุมม่าแบบเรียบร้อยแบบดุดผ้าที่พับไว้
โอ้ของแกเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ ส่วนผสมไม่เท่ากันแล้วเนี่ยโอ้
ก็ฉันละละนะในเกมไปไง
แกทำผิดว่าแกไปยกสูงเกินไปแกต้องเตี้ยๆเว้ย
เสร็จแล้ว
นี่ทำอะไรจะยกขึ้นฟาดหัวฉันเลย เห็นว่ามีกล้องอยู่ก็เลยหยุดใช่ไหมล่ะจริงๆเป็นไม่มีกล้องเนี่ยยกมาตุ๊บหัวฉันแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวดูปิดกล้องแป๊บ
ทั้งหมดของเราลงไปในสเม็กอุ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่า texture เหมือนสังขยาว่ะ เหมือนไหม
เหมือนมาก
เหมือนเลย แปลกจริง จริงๆสังขยาก็ทำมาจากเราจะไปตีให้มันเนียนก่อนนะทุกคนเราค่อยๆเอาแป้งร่อนลงไป เนียนไหม เราใช้นาทีที่เท่ากันเป๊ะนะทุกคนห้ามโกง
เราตีเนยไป10 วินะทุกคนแล้วเราก็จะใส่แป้งเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ทยอยใส่ทีละนิดก่อน
พี่อ่านนะ
ก็เดี๋ยวเราจะจับเวลาของทันนะคะจนกว่ามันจะเข้ากันแล้วเดี๋ยวมาทำของเขากันมาถึงของตลาดแล้ว ใส่เนยเลย หอมเหมือนปังปิ้งหน้าโรงเรียนอะ ร้อยแล้วจับเวลา10 วิเท่ากัน รอ5 นาทีพร้อมกันแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไม่เหมือนกันเลยว่ะ อันนี้เหลวไปเยอะเลยอะและนี่คือเนื้อที่ได้จากตลาด
และนี่คือเนื้อที่ได้จากซุปเปอร์
เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปคลุกทั้งหมดเลย หูเยอะมาก
เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยวของท้าต้องสับก่อนเพราะว่าช็อกโกแลตในห้างมันไม่มีเม็ด
ใส่เข้าไป
อันนี้คือเราตวงมาปริมาณเท่ากันเลยนะทุกคนทุกอย่างเลย
หักเลย นี่แหละไม่ต้องใช้เกลือละ
เอา
salted ช็อกโกแลตอยู่ที่นิ้วมือเมื่อกี้ไปนั่งเกาตูดมาด้วย อยากกินนะนี่อยากกิน
นึกถึงกลิ่นออกเลย
ปกติแกดมกลิ่นตูดตัวเองมะเนี่ยทำไมถึงนึกกลิ่นตูดออก เกาตูดแล้วมาดมทุเรศ
เคยดมไหม
จริงๆมีใครไม่เคยดมตูดบ้างอ่ะคอมเมนต์หน่อย ผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยแหละ เรียบร้อย คนให้เข้ากัน
เหนียวเหนียวหนีบหนีบ
คนยากมากมันคนแข็งเหนียวมาก แตกเลย
ทุกคนแต่ช็อกโกแลตของทัศต่างของเขามากดูดิพอออกมาแล้วอ่ะ ของเขามันจะเป็นกลมๆเนาะ ส่วนของทัศมันจะเป็นเหลี่ยมๆเว้ยและแน่นอนนะคะทุกคนช็อกโกแลตหน้านิ่มส่วนช็อกโกแลตนิ่มเขาจะมีไส้เยิ้มๆข้างในมาทำไส้กันได้แล้วนะทุกคน นี่
เหนียวเป็นไอติม
น่าจะแข็งไป นี่เหมือนก้อนไอติมเลย แต่เป็นก้อนคุกกี้หอมมากทุกคนกลมๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะแบะตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป อย่าให้ไส้ข้างในมันแตกออกมานะทุกคนไม่งั้นไส้ไหลแน่
คลึงมัน
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่น่ากินมากดูกลมๆนะคะ แต่ว่าที่ต่างเลยก็คือช็อกโกแลตแล้วก็ตัวสีของเรานะคะ สีของเนื้อคุกกี้ไม่เหมือนกันแล้ว อบเลย 15 นาทีมาเจอกัน
15 นาทีของมัน เช้าแน่นอน
จะชนกันไหมเนี่ย ลุ้นอะ
เออว่ะ
มันจะชนกันไหม
มันต้อง
โอ้ถ้ามันชิดกันเกินไปน่าจะชนพี่
นี่เหรอ
เอาสักหกไหมเป็นหกอ่ะพี่
สามอันนี้ของอาจุมา
จำได้
สามอันนี้ของโอป้า
ฉัน
เสร็จแล้ว นี่คือคุกกี้ของเราสามอันนี้นะทุกคนเป็นของเขาและสามอันนี้เป็นของทัศสังเกตว่าของเขาอ่ะทุกคนจะสีไม่ดูเกรียมเท่าของทัศนะของทัศจะมีความเกรียมกว่าดูดิ
นั่นเลยแล้วของแกดูกลมของฉันมันดูบาน แล้วของฉันข้างใต้เป็นยังเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นน้ำตาล <laughs> ยังมีเกล็ดน้ำตาลอยู่เลยทุกคนไม่รู้สีกล้องจะเห็นหมดนะแต่มันเป็นแบบ
เออใช่
เห็นเป็นเกล็ดๆใช่ไหม
เออใช่
ก็หอมเหมือนกัน
ชัด
ใช่ไหม
อันนี้หอมกว่า
หอมคนละแบบ
กลิ่นเนยแพง
ความช็อกโกแลตคือแบบฉ่ำมากทุกคนคือแบบนัว ช็อกโกแลตข้างในคือเต็มอ่ะแน่นฉ่ำเดี๋ยวเราจะลองแบะดูนะคะทุกคน
จะบอกเลยว่าช็อกโกแลตโคตรแน่นคือเข้าไปแบบเนี่ยความเป็นช็อกโกแลตหมดเลยทุกคน
อุ้ยนิ่มมากโอ้โห เยิ้มเลย
นี่
ดีอ่ะ
ฉ่ำๆจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบถูกแพงเว้ยมันอยู่ที่คนทำเพราะว่ามันอร่อยกว่าร้านที่ผมเคยกินแพงๆด้วยซ้ำ
อร่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาลองวัตถุดิบแพงกันดีกว่าอาจจะอร่อยกว่าเดิมหรือเท่ากันช็อกโกแลตแพงมากต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ
ไปเด้
อือหือ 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 โอ้ my god นัวมันอะ
ค้างไปแล้ว
ไม่เป็นไร
อร่อยเกินไป
ข้อหนึ่งที่ต่างก็คืออันนี้จะมีความกรอบกว่า
ใช่
กินเข้าไปรู้เลยว่ากรอบอ่ะ กรอบข้างนอกแต่ข้างในนุ่มนะ
ข้างในนุ่ม
หอมมาก
มีความหอมแบบทั้งเนยทั้งแป้งที่แบบว่ามันแปลกกว่าอันนั้นอะ ตรงกลางคือแบบนุ่ม เยิ้มด้วย
แต่ทุกคนเชื่อป้าว่าเรากินทั้งสองอันเนี้ยอร่อยทั้งคู่เลย
ใช่อร่อยคู่
แต่แค่มันต่างตรงที่อันที่เป็นอันแพงอ่ะมันจะหอมเนยแบบมันเนยอ่ะมันเนยแล้วหอมมาก
ใช่คือ อยากให้ดูมือเนี่ยตอนกินอันแพงอ่ะมันไอ้นี่กว่ามันมันกว่าเยอะเลยเห็นปะ
แต่สำหรับเขานะเขารู้สึกว่าอันถูกอ่ะมันมีความแบบเหมือนที่เรากินหลายๆร้านปะมันอร่อยอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเอาตรงๆถ้าเกิดกินจริงๆชอบความหวานแบบนี้แต่ก็แล้วแต่คนนะคือถ้าเกิดบางคนที่แบบชอบ dark choc อ่ะกับชอบความแบบ
ขมนิด
หอมเนยต่างๆผมว่าเขาจะชอบอันใหญ่เฮ้ยอันแพง
ๆ วันนี้เป็นงานพิสูจน์นะคะทุกคนไม่ว่าจะซื้อวัตถุดิบตลาดหรือวัตถุดิบในห้างปรากฏว่า soft cookie ของเราโคตรอร่อยทั้งคู่เลย
ใช่แต่ถ้าเกิดให้เลือกจริงๆจะเลือกอันไหน
เอาจริงปะ
ดูจากต้นทุนนะ
อะถ้าไม่ดูจากต้นทุนนะตลาด อร่อยนัวแต่ถ้ารู้เมื่อไหร่ว่าเอ้ยอันนี้ใช้เนยแพงจะชอบอันนี้ทันทีเลย
ใช่ ใช่
เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราแบบอยากกินของที่มันแบบเนยดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยทุกคนมันเป็นมังการีนใช่มันก็เลย
มันฉ่ำอ่ะ
รู้สึกว่าอันนี้ healthy กับสุขภาพมากกว่า
คือตัวไส้ช็อกโกแลต รู้สึกว่าแบบที่ซื้อแบบถั่วช็อกโกแลตถั่ว มันเยิ้มกว่าว่ะ
อันนี้คือช็อกโกแลตแบบของทับ
เห็นไหมมันจะดูแบบเป็นชั้นๆเป็นก้อน
ใช่แต่อีกฝั่งหนึ่งเห็นป่ะทุกคนมันจะมีความเหมือนที่เขาขายกันอะ
เห็นไหมเนี่ยเยิ้มเลยเอาคุกกี้ขายไหม
เขาว่าอันนี้อร่อยมากเลยอะ
มีใครสนใจซื้อไหมให้เราทำคุกกี้ oppa จุม่าคุกกี้
เฮ้ย
กินวันนี้เมาวันหน้า
ไม่ใช่ละ
อ๋อ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เราแบบมาทำอะไรถูกแพงแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายไม่พอละ
เพราะว่าหน้ายังจะมีแข็ง
นี่เรากินของหวานตอนแบบตีหนึ่งอะทุกคน
แต่อร่อยจริงไม่ได้โม้เพราะว่าเราทำขายได้เลยนะเนี่ย
ถ้าฉันอ้วนขึ้นมาวันหนึ่งแกยังจะเหมือนเดิมไหมบี้
เหมือนเดิมอยู่แล้วแกไม่ต้องห่วงหรอก แต่ไม่มีคำว่าทาสฉันอ้วนขอร้องอย่าพูดคำนี้กับฉัน เพราะมันเป็นมาสักพักแล้วพี่
ใจร้ายมากเลยอะ
คอยดู ผม จะจัดโปรแกรมกินโปรตีนโอปป้าจุม่ามีเค้กให้จุม่าแล้วมาดูกันว่าอีกกี่เดือนจุม่าจะผอมแบบผม
เป็นอะไรวะ
ขานี่
โอป้าแอนอาจุมามี
จุม่า มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคประบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
ประบบเผาผลาญมี เช็คแค่เช็คก็สนุก
โอปป้า and อาจุม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop 1 ตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริงๆ และตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง DSLR เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท 23,000 ถึง 30,000 ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajummajob@gmail.com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้